อีกอันหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะครับลุงตู่กำลังเสียคะแนนนะครับจากที่โดนเปิดโปงว่านโยบายลุงตู่เนี่ยตั้งแต่ปฏิวัติมาเนี่ยบินไปคุยกับเขมรในเรื่องการเปิดด่านในเรื่องการทำ infrastructure ในฝั่งไทยมารับเมืองคาสิโนของเขมรนะครับ ซึ่งตอนนี้คนไทยเห็นพ้องต้องกันแล้วครับว่าการที่เขมรเนี่ยมีอาวุธแสนยานุภาพเนี่ยหรือว่าแม้แต่โดรนณปัจจุบันเนี่ยมาทำร้ายทำลายฝั่งไทยเนี่ยมันก็เป็นเงินจากทุนสีเทาของคาสิโนจากสแกมเมอร์ทั้งนั้นแล้วคาสิโนสแกมเมอร์แน่นอนครับจีนลงทุนแต่ว่าเงินที่เข้าคาสิโนเนี่ยมันก็มาจากผู้เล่นฝั่งไทยไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนจีนนักท่องเที่ยวที่มันมาจากไอ้ด่านทั้งด่านถาวรทั้งด่านเถื่อนและจากนโยบายของลุงตู่ทั้งนั้นเลยครับคนบอกว่าอ้าวไปฟ้องศาลเลยนี่คุณจะไปฟ้องศาลอะไรครับมันเป็นนโยบายเข้าใจไหมครับนี่คือนโยบายลุงตู่ที่มันทำให้เกิดผลเสียในทุกวันนี้ครับเอาติ่งแม่งก็เถียงผมอีกเถียงว่าเนี่ยมันคนละบริบทคนละไทม์ไลน์กันเอามารวมกันไม่ได้มึงโง่เหรอเขมรมันเพิ่งมีเงินมาทุกวันนี้เหรอเขมรมันสะสมเงินเนี่ยในยุคลุงเนี่ยที่เอื้อประโยชน์ให้มันอ่ะมาตั้งเท่าไหร่แล้วตอนนั้นน่ะไทยกับเขมรก็ไม่ได้สงบนะครับเพราะว่าก่อนที่ลุงตู่จะปฏิวัติขึ้นมาไม่นานเนี่ยพี่วีระก็โดนจับที่บ้านหนองจานเขมรถูกไหมครับหรือว่าเราก็เพิ่งจะมีคดีของพื้นที่รอบพระวิหารที่เขมรจะเอาไปขึ้นศาลโลกแล้วอภิสิทธิ์ก็เสือกเอา MOU ไปขึ้นเป็นสนธิสัญญาชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนตลอดว่าโดนเขมรล้ำแดนมาการประท้วง600กว่าครั้งในช่วงลุงตู่จนถึงช่วงเนี้ยมันก็เป็นข้อพิสูจน์ครับว่าเขมรมันพยายามรุกเข้ามาตลอดฉะนั้นเมื่อมันเป็นสถานการณ์แบบนี้กับเพื่อนบ้านคุณต้องแบ่งขาวกับดำให้ชัดเจนขาวคือไทยดำคือเขมรไม่มีพื้นที่สีเทาอย่างนั้นน่ะคุณจะไปทำนโยบายกับเขาคุณก็ทำได้แต่ในเมื่อเพื่อนบ้านมันเป็นแบบนี้ประท้วงกันมาไม่รู้กี่ครั้งมึงไปดูไทม์ไลน์เลยไอ้ฟ้าครามเนี่ยมึงไปดูไทม์ไลน์ในการประท้วงเลยไปขอดูก็ได้600กว่าครั้งเนี่ยมาตลอดแล้วลุงมึงมาทำนโยบายแบบเนี้ยมันใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นสำหรับผมนะครับเรื่องนี้เอาผิดลุงตู่ไม่ได้หรอกนะครับแต่มันเป็นนโยบายที่คนที่เป็นผู้นำเนี่ยไม่ใช้สมองคิดไม่ได้คิดถึงอธิปไตยไทยแค่อ้างอย่างเดียวว่าต้องการให้มีการค้าขายพัฒนาชายแดนด้วยกันผมก็ถามด้วยว่าค้าขายพัฒนาชายแดนเนี่ยใครแม่งได้ก็พวกมึงนี่แหละทั้งด่านจริงด่านเถื่อนข้าราชการพ่อค้าสีเทาแม่งมีแต่สีเทาเนี่ยแม่งได้ไอ้ชาวบ้านขายมาม่าขายเสื้อผ้ามันได้ไม่เยอะหรอกมีอยู่แค่ส่วนน้อยส่วนใหญ่ในพวกเทาเนี่ยแม่งโตหมด ข่าวก็บอกแล้วว่าเงินส่วยเนี่ยปีละประมาณ800ล้าน 1,000 ล้านเนี่ยแม่งเก็บได้ในชายแดนภาคตะวันออกไอ้งบประมาณพวกเนี้ยมันส่งไปถึงกองทัพเหรอไม่ใช่นะมันส่งไปถึงมือผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพไอ้พวกที่อำนวยความสะดวกให้เปิดด่านด่านเถื่อนทั้งหลายนี่แหละมันก็เหมือนกับสอนอนี่แหละสอนอไหนแม่งไม่มีบ่อน ไร้ซึ่งบ่อนสอนอนั้นเอาแต่เงินเดือนข้าราชการอย่างเดียวแม่งก็อดอยากปากแห้ง ก็นี่ครับคือความจริงที่ติ่งนั้นไม่ดู แล้วมึงก็สร้างแต่ I.O. ที่มันจะมาโหนมาเคลม สร้างความชอบธรรมให้สัญลักษณ์ที่คุณตั้งขึ้นมาแบบนี้แหละอันนี้แม่งก็คือประเทศไทย แล้วผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่า ต่อไปเนี่ยจะแก้ปัญหากันยังไง ท่าทีของกองทัพก็เริ่ม slow down เริ่มชักช้า เริ่มงงงงันงันขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ มันมาจากอะไรครับ มันมาจากผลประโยชน์ที่เสียไปไงครับ